สวัสดีค่ะทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอา มื้อนี้แพนบ่ได้พาไปเก็บเห็ดเด้อจ้ะแพนมาทำความสะอาดโรงงานโรงทำงานค่ะเพื่อนๆ กะเห็ดหลายหลายค่ะเมื่อวานไปเก็บมาแล้วมื้อนี้ฝนตกข่าววิทยุว่าวันพฤหัสวันศุกร์นี่หิมะสิลงสุดแหลกค่ะเพื่อนๆ แพนก็เลยต้องเก็บของเข้าบ้านค่ะทำความสะอาดโรงงานโรงทำงานโรงเห็ดของเฮานี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ แพนเอาออกจากห้องเย็นมาเอามาไว้โรงทำงานนี่ ให้ไอน้ำเขาระเหยออกไปสิได้ปรับสภาพเป็นปกติบ่เย็นจัดบ่อุ้มน้ำค่ะก่อนสิส่งลูกค้า อันนั้นก็เป็นเห็ดมันปูเนาะค่ะ กั้นตะเลเลย มันอยากเบิดแล้วค่ะแต่ว่า อันนั้นมันดอกสวยดอกเข็มดอกงามค่ะแพนก็คัดไว้ ส่วนดอกตัวใดมันบานมันแก่จัดแพนก็ สิแยกไว้ต่างหากค่ะแพนสิเอาไปอบแห้งค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เห็ดมันก็ แต่ละป่ามันก็เริ่มบานหลายแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กับมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ อ่านคอมเมนต์มา ว่าแพนเก็บเห็ดไปหยังขายบ่จั่งซี้ค่ะ แพนก็เก็บมาขายค่ะแพนก็เปิดร้านขายนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ค่ะอันนี้ เวลาเราเก็บหมากไม้เก็บบลูเบอร์รี่จั่งซี้ค่ะเราก็เอาไว้ส่องนำค่ะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น ที่กรองอันบลูเบอร์รี่เรดเบอร์รี่นะคะ แพนก็สั่งหมู่สามีเขาเฮ็ดให้ค่ะ เขาเฮ็ด มันก็สิกรองลูกน้อยให้ตกลงไปเหลือไว้แต่ลูกใหญ่ได้มาตรฐานแน่ แล้วก็ เศษฝุ่นขยะเศษหินต่างๆมันก็ตกลงไปเนี่ยค่ะใบไม้แห้ง มันก็เฮ็ดให้ทำความสะอาดหมากไม้ได้เร็วประหยัดเวลาค่ะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่หน่วยใหญ่เรดเบอร์รี่หน่วยงาม ส่วนอันนี้ก็สิเป็นแบบ รุ่นโบราณค่ะรุ่นเก่า old system เฮาเอาเทใส่แล้วเฮาก็มาห่อน ให้เศษใบไม้ขยะตกลงไปค่ะ กรองมันก็สะอาดนะคะช่วยเฮาได้เร็วอยู่ค่ะ เฮ็ดอันนี้ก็เก็บเมื่อวานนี่ผู้เดียวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแนวตักแนวตัก เรดเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆแพนกับไฮโมเบิงซื้อแพน บามันดีมันบ่ปวดหลังค่ะเพื่อนๆแพนใส่แต่แบบนี้ เวลาตักเลดเบอร์รี่เนาะอันบลูเบอร์รี่คือกันล่ะค่ะคันอากาศดีงูมันมาตากแดดแดดจั่งซี้มันก็ปลอดภัยคันบ่เมื่อย เพราะว่ามันเป็นงานเก็บเกี่ยวมันเป็นงานหนักค่ะปวดไขสันหลังค่ะเฮาเก็บเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ อันนี้มันดีมันมีประโยชน์เอามาบอกหมู่ซื่อๆค่ะสำหรับนักเก็บเลดเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เก็บหมากไม้อันใดดีๆก็มาแบ่งปันกันค่ะ นั่นเป็น งานที่เฮารักเฮาชอบเนาะค่ะงานสันทนาการออกกำลังกายย่างนำป่า สูดอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติช่วงนี้ก็ใบไม้ก็บางตาหลายแล้วค่ะเพื่อนๆใบไม้เหลืองสุกงามค่ะเห็นสีเหลืองๆนี่คือต้นเบิดนะคะ ภาษาฟินิชก็ต้นโก้ยวู ช่วงนี้ก็ ก็สิเก็บของเข้าบ้านค่ะเพื่อนๆรถก็ต้องเอาเข้าไปไว้ในโรงรถรถตู้ปีนี้แพนก็บ่ได้ขับค่ะขับแต่โฟร์วินเต็มรถแล้วก็มาค่ะ ส่วนเมื่อเราสู่รถเบนซ์นั่นก็แพนก็เสียไว้ไปเฮ็ดงานยามหนาวเนาะค่ะยามร้อนแพนก็ใส่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถสปอร์ตนะคะสมรรถนะมันก็ดี มันแข็งแรงนะคะ อันรถเข้าป่าก็ใส่รถโตโยต้าค่ะแพนมักค่ะมันแฮง มันขยันมันคือว่า มันบุกเบิกมันลุยๆดีอะค่ะขึ้นเขาขึ้นหยังสิมันก็ทุกได้หลายพร้อม คันญาติมาแพนก็เอารถตู้เข้าป่าพร้อมค่ะมันนั่งได้ รถโฟร์วินก็ห้าคนคันไปผู้เดียวจั่งซี้ญาติบ่มาปีนี้ก็พับเบาะขึ้นเนาะค่ะเพื่อนๆให้มันเป็นรถอะปาเกตติเอาตัว คือคล้ายกับว่าเป็นบรรทุกมันจุได้หลายค่ะเพื่อนๆรถอันเมื่อเราสู่รถเบนซ์นี่ก็ เอาไว้ไปเฮ็ดงานค่ะเพื่อนๆยามหนาวแพนก็ไปเฮ็ดงานอันอยู่บ้านพักคนชราค่ะ ไปสอบพยาบาลวิชาชีพค่ะ ดูแล คนเฒ่าในอำเภอนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ธรรมชาติก็สิเป็นสีดำสีน้ำตาลค่ะ ครึ้มค่ะฝน สลับพร้อมลมค่ะใบไม้ก็หล่นไปวาบวาบค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อัน เว้าปันเพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติรีวิวฟินแลนด์ by แพนก็สิเว้าแต่เรื่องธรรมชาติเรื่องสันทนาการ เก็บบลูเบอร์รี่เก็บเห็ดสายพันธุ์ต่างๆยามร้อนก็ตกปูตกปลาค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็สิมีเห็ดแต่ซุปปิโลวาเวโลนี่แหละค่ะที่เหลือในป่าค่ะเก็บไปได้เรื่อยๆจนหิมะมันถมค่ะเพื่อนๆเห็ดอันนี้ค่ะมักความเย็นค่ะ อากาศเย็นมันก็จะเริ่มเติบโตได้ดีค่ะคันหิมะลงเนาะ ตอนกลางคืนมันติดลบจังซี่ยามกลางเว้นมันก็เป็นบวกนะคะ มันก็จะเริ่มเติบโตคือเก่าค่ะมันบ่ get stuck นะคะมันบ่หยุดการเจริญเติบโตกับเห็ดอันนี้ ถึงแม้ว่าหิมะสิลงแล้วหิมะละลายเฮาก็ยังเก็บได้ไปเรื่อยๆจนว่าหิมะมันสิบ่ละลายอีกแล้วคือมัน ถมแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็มื้อนี้กับแพนก็สิแพ็คเห็ดเด้อค่ะเดี๋ยวสิทำความสะอาดเห็ดตัดขาเห็ด เห็ดพันธุ์ใหญ่อันนี้ค่ะ เห็ดปีนี้ก็ออกหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆแตกสปอร์ดีอยู่ ออกแต่หัวปีแพนว่า โอ้ยอันนี้แพนถอนขึ้นมาเป็นกอ พันธุ์ใหญ่เนี่ยมันอยากเป็นกอพร้อมละค่ะ มันก็ติด เศษหญ้าเศษขยะมานำ ก็เลยได้มาตัดขาอยู่บ้าน อากาศเป็นสีดำๆค่ะอึมทึบเมฆค่ะ สิเข้า ฤดูหนาวแล้วยามกลางเว็นก็สั้นลง มื้อละสิบนาทีพระอาทิตย์ก็ขึ้น ช้ามื้อละห้านาทีตกเร็วมื้อละห้านาที ครึ้มเมฆพร้อม คิดฮอดเมืองไทย อยากกลับเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันกลับยากค่ะช่วงนี้ค่ะ สถานการณ์คือว่าแล้วเนาะค่ะโรคระบาด เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนค่ะ จักยามใดสิได้กลับ ยามได้กลับพุ่นล่ะค่ะเดี๋ยววัคซีนสำเร็จก็ กลับไปค่ะเอาเห็ดไปฝากเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา สำหรับ Subscribe และติดตามเป็นกำลังใจให้กับแพนค่ะ พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์แนะนำเดี๋ยวแพนก็พยายามจัดให้ ทุกๆคน เอาเป็น ทีละอย่างค่ะ ป๊าดคือปิดไว้แท้ค่ะแผ่นแพ็คของอยู่โรงทำงาน โน้นค่ะเป็นร้อยค่ะ ป๊าด นึกว่าไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก่อนฝนลง รับปลายไหม้แล้วค่ะพี่น้อง ล้ามื้อนี้มันก็อุ่นเนาะค่ะสิบเอ็ดองศา เมื่อที่แพนท้ายวิดีโอเพิ่นก็บินลงไป อพยพลงไปเรื่อยๆค่ะหาที่อบอุ่นอยู่ค่ะ หูจักธรรมศาสตร์ว่า หิมะสิลงแล้วค่ะในอาทิตย์นี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดินมาลูกเดินตามแม่มา ละเฮตมาน
ไปส่งเห็ดนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้น้องเล่มปีอยู่บ้าน holiday ไปเป็นหมู่ค่ะ ได้สั่งภาพถ่ายรูปให้แล้ว ข่าวว่าวันพฤหัสวันศุกร์หิมะสิลงหนึ่ง drop ค่ะ ก็คือหนึ่งจุดนะคะบ่แรง แล้วก็กลางคืนก็สิเป็นศูนย์ลบหนึ่งองศาค่ะ ขับรถต้องระมัดระวังช่วง
โอ้ยงามงามค่ะ ทางที่แพนไปส่งเห็ด อาทิตย์นี้ใบไม้ก็บางตาหลายแล้วค่ะเพื่อนๆแพนก็พารีวิวฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะชมธรรมชาติ อากาศก็เย็นลง เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ มื้อเช้านี้ฝนตก โอ้ยงามงามค่ะ ธรรมชาติฟินแลนด์ในช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแพนพาเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บูดู